안녕하세요 นะครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผม และในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับผมในเดือนนี้ยังไม่มีตัวละครประจำกลางเดือนมาเลยเนาะเขาน่าจะไม่นำเอาความสามารถของตัวละครเก่าๆมาผสมให้โหดขึ้นแล้วยัดใส่ตัวใหม่แล้วล่ะ IP นะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าความสามารถของตัวละครประจำเดือนเก่าๆ ก็จะถูกใส่ไว้ในจี้ใหม่ๆนะครับผมมันจะทำให้เรานั้นเล่นได้หลากหลายยิ่งขึ้นไปอีกเนาะโอเคสำหรับการมาถึงของตัวละครประจำเดือนเก่าๆในอีเวนต์นี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย 3 ตัวละครหลักๆเลย นั่นก็คือตัวแรกนะครับผมตัวละครสาย victory ที่เป็น the best ที่สุดแล้วนะครับผมก็คือพี่ชายของสไปก้าน้องซิริอุสคนนี้นี่เองส่วนต่อไปนะครับผมถ้าพี่ชายมาแล้ว น้องสาวก็คงไม่มาไม่ได้นะครับผมสไปก้านะครับผมตัวแทนแห่งการล้มละลายและการก่อสร้างที่รวดเร็วนะครับผมวิกก็ได้ล้มก็ได้เนาะส่วนตัวสุดท้ายนะครับผม น้องแชมินนะครับผมน้องแจมิน ลุงเจอในแชมเปี้ยนลีกบ่อยๆ แต่น้องเล่นเป็นสายวิกว่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครนะครับผมมีความสามารถในการทอยเต่าต่อเนาะน้องก็จะทอยแล้วก็สร้างสร้างแล้วก็ warp warp แล้วก็ drop ก่อสร้าง landmark ให้ครบแบบลายวิกได้อย่างง่ายดายนะครับผมสรุปตัวอะไรก็เล่นสายวิกได้ แต่ตัวละครที่ลุงแนะนำนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเล่นใน อีเวนต์นี้เนาะก็น่าจะเป็นพี่ซิริอุสนะครับเพราะว่ามันมีความเชื่อมโยงกับ map เล็กๆน้อยๆเพราะว่า map ของพี่ซิริอุสนั้นตอนนี้ RP คูณ 3 นะครับผมนั่นก็คือ map หัตถ์เทพนั่นเอง พี่เขาจะโหดมากใน map นี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากปั่นคะแนนก็หาพี่ซิริอุสมาเล่นซะนะ ส่วนอย่างอื่นๆนะครับผมนอกจากตัวละครจะมาแล้วเนาะก็วิธีการหานะครับผมเราก็ต้องสะสมนะครับผมดาว S เป็นดาวตกด้วยดาว S บวกนะครับผมให้ได้ 5 ใบนะครับผมซึ่งดาว S พวกนี้นะครับผมสามารถหาได้จากการอัปเกรดนะครับผมดาว S ธรรมดานะครับผมให้กลายเป็น Level Max เนาะแล้วเอามาแลกเป็นดาวตก S บวกนะครับผมทุกๆการสะสมดาว S ครบ 5 อันนะครับผมแลกได้ 1 รอบเนาะก็จะได้ อะไรนี้อ๋อเข็มนะครับผมเข็มเพื่อเอามาเปิดเป็น costume ถ้าเกิดว่าจะให้เลือก costume ตัวละครไหนที่ ต้องการ costume เหรอ 3 ตัวนี้ไม่มีตัวไหนต้องการ costume เลยครับผมเพราะว่าความสามารถของ costume มันถูกเอามาใส่ในจี้หมดแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามีจี้ที่มีความสามารถของ costume เนาะเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ costume ด้วยซ้ำใช่ไหม ใช่นะครับผมเดี๋ยวนี้ costume มันไม่เวอร์ละมันปกติธรรมดาก็แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับผมถามว่าอะไรน่ารักสุด ก็ต้องเป็นน้องสไปก้านะครับผมเพราะว่าเปลี่ยนไปใส่ชุดฮันบกอะเนาะส่วนอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการกลับมาของตัวละครประจำเดือนเก่าๆนะครับผมซึ่งมีทั้งหมดอยู่3 tier นะครับผม tier แรกนะครับผมก็จะแพ็คแพงหน่อย 3,000 นะครับผมก็จะสุ่มมาคิดว่าได้ 5 ตัวนี้หรือเปล่า ไม่ได้หรอกนะครับผมเสียไปตั้ง 3,000 เนาะแล้ว 3 ตัวละครนี้เล่นได้อยู่ไหมถ้าเกิดว่าจะเอาไปปล่อยบอทนะครับผมน้องตัวนกฮูกตัวที่ 2 นี้เล่นได้อยู่นะครับผมตัวอื่นก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ tier 2นะครับผมก็จะเป็นสายวิกซะส่วนใหญ่เนาะ2ตัว3ตัว3ตัวสายวิก3ตัวนะครับผมก็จะ ราคา 2,000 หรอ2,000 กับ ตัวพวกนี้เหรอ แล้วถ้าเกิดว่าเปิด 2,000 แล้วเจอตัวละครอีโวเลยมันก็คุ้มอ่ะนะ tier 3นะครับผมอันนี้ก็อย่าให้พูดถึงนะครับผมเป็น tier ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟไทยไปใช่ไหม เพิ่งโดดเด่นในเซิร์ฟไทยนะครับผมก็ใครอยากจะหาตัวละคร tier 2หรือว่า tier 1ในเซิร์ฟไทยก็รอหน่อยก็แล้วกันนะครับผม tier 3ยังมาไม่หมดเนาะราคาแค่1,000 เดียวเองถูกเวอร์ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมคะแนน RP ที่คูณ3ก็จะมีด่านหัดเทพกับด่าน โดรนน้ำนะครับผมแค่นี้เนาะ เป็นการเลือนที่จืดชืดมากเลยครับผมไม่มีอะไรเลยสำหรับอีเวนต์นี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับ โอไฮโอโกไซมัสมินาซังจุ๊บจุ๊บ